ครับแล้วก็เนื้อหาถัดมาก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องเศรษฐกิจนั่นเองนะครับก็คือเศรษฐกิจไทยในสังคมโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า สังคมโลกก็มีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจไทยก็จะมีบทบาทต่อสังคมโลกถึงแม้จะไม่มากนักเนื่องจากว่าประเทศไทยก็ไม่ใช่เป็นประเทศที่ใหญ่โตหรือมีบทบาทขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกสักเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้ก็มาดูในรายละเอียดว่าเวลาพูดถึงเศรษฐกิจไทยกับสังคมโลกเนี่ยเราจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ อันแรกเราก็จะพูดถึงแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในสังคมโลก อันที่สองเราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไทยที่มีต่อสังคมโลกซึ่งอาจจะไม่มากนักนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทยอันนี้ดูจะมีผลมีอิทธิพลมีความรุนแรงพอสมควรนะครับแนวคิด ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในสังคมโลกนะครับเนื้อหาตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆจะพูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ของไทยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงในสังคมโลกยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกนะครับเวลาพูดถึงเศรษฐกิจไทยในสังคมโลกก็คือเราจะดูถึงบทบาทของเศรษฐกิจไทย ในเวทีโลกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยนะครับ ต่อสังคมโลกก็คือในเรื่องของการผลิตและการส่งออก ก็คือหมายความว่าประเทศไทยมีการผลิต สินค้าแล้วก็ส่งออกสินค้าไปยัง สังคมโลกนั่นเองหรือไปยังที่ต่างๆนานาทั่วโลกนั่นเองเพราะว่าอย่างน้อยไทยก็มีบทบาทในเรื่องของด้านการผลิตสินค้าที่สังคมโลกยังต้องการอยู่เช่นสินค้าทางด้านเกษตร ถูกไหมครับและเราก็ส่งออกสินค้าทางด้านเกษตรเพราะว่าสินค้าทางด้านเกษตรนั้นจริงๆแล้วมันก็คืออาหารนั่นเองนะครับซึ่งอาหารก็เป็นสิ่งที่ ประเทศต่างๆนานาทั่วโลกต้องการอยู่ถูกไหมครับอันที่สองก็คือบทบาทของเศรษฐกิจไทยในด้านการบริโภค เพราะนั่นก็คือหมายครับหมายความว่าในทางกลับกัน นอกจากเราเป็นบทบาทในทางการผลิตแล้ว เราก็ต้องบริโภคด้วยก็คือหมายความว่าเราก็จำเป็นต้องซื้อสินค้าและบริการจากที่อื่นๆในโลกเข้ามาบริโภคภายในประเทศเราด้วย นะครับ นอกจากบทบาทด้านการผลิตบทบาทด้านการบริโภคแล้วประเทศไทยก็ยังมีบทบาทด้านการค้าระหว่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีประเทศไหนในโลกถูกไหมครับที่เคยที่พูดไปแล้วว่า ไม่ติดต่อค้าขายกับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองก็มีบทบาท ด้านเศรษฐกิจในเรื่องของการค้ากับประเทศอื่นด้วยนั่นเอง นะครับ นอกจากเรื่องการค้าแล้วถัดมาก็คือบทบาทเศรษฐกิจไทยด้านการลงทุนระหว่างประเทศ ก็แน่นอนว่าประเทศไทยก็มีนักลงทุนชาวไทยไปลงทุนในประเทศต่างๆนานาทั่วโลก นะครับ ในขณะเดียวกันในทางกลับกันก็เช่นเดียวกันนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศที่รองรับนักลงทุนจากต่างชาติด้วยเช่นกันแต่เดี๋ยวก็จะพูดไปอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็บทบาทเศรษฐกิจไทยด้านบริการ อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นด้านบริการต่างๆนานาโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันนะครับเน้นกันมากเลยก็คือด้านการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวก็ถือเป็นภาคบริการที่สำคัญของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับที่ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติหลายๆประเทศนะครับชื่นชมชื่นชอบแล้วก็มาเที่ยวกันไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าทีนี้ เนื้อหาถัดมาคราวนี้ก็จะพูดถึงบทบาทของเศรษฐกิจโลกที่มีต่อเศรษฐกิจไทยเมื่อกี้เราพูดถึงเศรษฐกิจไทยบทบาทเศรษฐกิจไทยต่อโลกตอนนี้เรากำลังพูดถึงบทบาทของเศรษฐกิจโลกต่อไทย ฉะนั้นบทบาทแรกก็คือบทบาทเศรษฐกิจโลกด้านอุปสงค์ก็คือหมายความว่าเศรษฐกิจโลกนั้นอุปสงค์ก็คือซื้อพูดง่ายๆ นะครับเศรษฐกิจโลกก็ต้องซื้อสินค้าและบริการจากประเทศไทยนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยขายอะไรล่ะก็ขายผลิตผลทางด้านการเกษตร ต่อสังคมโลกนั่นเอง อันที่สองก็คืออุปสงค์แล้วก็คืออุปทาน อุปทานก็คือหมายความว่าเศรษฐกิจโลกนั้นมีบทบาทด้านอุปทานก็คือขาย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็กลับกันแล้ว ไทยก็จะเป็นฝ่ายซื้อนะครับ สินค้าและบริการจากโลกจากเวทีโลกหรือจากสังคมโลกตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นบทบาทด้านเศรษฐกิจ ด้านอุปทานของเศรษฐกิจโลกต่อไทยนั่นเอง รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกนะครับมีซึ่งเขาก็มองว่ามันมีความสัมพันธ์ ต่อกันมาอย่างยาวนานแล้วเพียงแต่ว่าในยุคแรกๆนะครับอาจจะความสัมพันธ์นั้นอาจจะอยู่ในวงแคบๆอาจจะอยู่แค่ในภูมิภาคเดียวกันหรือว่ามูลค่าการติดต่อค้าขายกันก็อาจจะยังไม่มากนักแต่ปัจจุบันก็เริ่มขยายความสัมพันธ์และทางเศรษฐกิจออกไปใหญ่โตนะครับหมายถึงว่าไปทั้งประเทศตะวันตกด้วยไม่ใช่เฉพาะในภูมิภาคนี้แล้วนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกนั้นมันก็ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยอาจจะความอาจจะขาดความเป็นอิสระ ถูกไหมฮะก็คือหมายความว่าไม่สามารถดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจได้อย่างอิสระแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นก็จะต้องส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ แนวคิดตอนที่หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในสังคมโลกเพราะนั่นก็คือหมายความว่าเศรษฐกิจไทยก็มีผลต่อเศรษฐกิจโลกทั้งในด้านการผลิตการ บริโภคการซื้อสินค้าอะไรต่างๆนานารวมทั้งเศรษฐกิจโลกก็มีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยทั้งในแง่ของอุปสงค์อุปทานนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆตามมานะครับโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นจากในอดีตก็อาจจะมีมูลค่าไม่มากนักแล้วก็อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะครับแต่พอพัฒนาขึ้นนะครับเราก็ขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ไปกับประเทศต่างๆนานาทั่วโลกทั่วทั้งทุกภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงมูลค่า ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับมีความหลากหลายมากขึ้นอาจจะด้วยจากหลากหลายสาเหตุด้วยเรื่องของการ โทรคมนาคมการขนส่งที่มันสะดวกมากขึ้นที่มันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นสามารถขนส่งได้ในปริมาณมากๆอะไรทำนองนี้รวมไปถึงระบบที่เรียกว่าห่วงโซ่อุปทานนะครับมันก็มีความ สมบูรณ์มีพัฒนาการมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเนื้อหา ที่เกี่ยวกับแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในสังคมโลก